สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะลงฮานอยค่ะฮานอยมัดรวม รวมนอยสี่นอยค่ะคุณผู้ชมเป็นฮานอยมัดรวมค่ะ จินตนาจะลงแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางของอาอาจารย์ต้อยรวมโชคหมอตีปากน้ำแล้วก็อาจารย์ยอดบุรีรัมย์แล้วก็มาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชมสี่อาจารย์สี่เซียน แม่นแม่นทุกมือนะคะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางค่ะ ได้มาจากการคำนวณเด้อค่ะคุณผู้ชม อย่าคิดเป็นอื่นค่ะได้มาจากคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม ค่ะมือนี้หวังว่าคงจะปังทุกน้อยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะคือเก่าค่ะคุณผู้ชม อ่าอาจารย์ต้อยมีแค่สามนอยค่ะแต่ว่าเน้นสองนอยค่ะคุณผู้ชม สามนอยเผื่อไว้ก็คือมีปกเออมีพิเศษปกติและ วี ไอ พี แต่ว่าเพิ่นเน้นปกติกับ วี ไอ พี สองนอยค่ะคุณผู้ชม มีให้มาสามนอยแต่เน้นสองนอยค่ะนอยหนึ่งกับเผื่อไว้เว้าง่ายๆค่ะคุณผู้ชมก็คือ กะเบิ่งพิเศษไปก่อนเนาะค่ะเทื่อมันไปเข้าพิเศษนะสินะคะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางจากการคำนวณของอาจารย์ทุกท่านจินตนาขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์ทุกคนค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกอาจารย์ทุกเซียนที่ให้แนวทางมาวางทั้งช่องจินตนา Channel อ่าจินตนาเป็นสื่อกลางแบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ <coughs> แล้วก็ ฮานอยเมื่อวานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ปังทุกคนกันค่ะ ปังกันทุกท่านนะคะแล้ววันนี้จะปังไหมไปเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ อ่า พินิจพิจารณาดีๆค่ะคุณผู้ชม แนวทางเพิ่นมาให้ให้ออกมาให้เฮาเพิ่นกะมั่นใจละค่ะว่ามันต้องมาเนาะค่ะคุณผู้ชมตามสูตรเพิ่น พิจารณาเอาเองค่ะเอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะฮานอยมัดรวมค่ะของวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเลยค่ะ ค่ะฮานอยมัดรวมวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นฮานอยของมาดามคำนวณค่ะเมื่อวานจินตนาบ่ได้ลงของมาดามค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานบ่รู้ติดขัดหยังค่ะเพิ่นมาดามทรงสาเนาะค่ะเนาะ อ่าจินตนาก็เลยบ่ได้ลงให้ค่ะแต่ของมาดามเข้าอยู่ค่ะเมื่อวานไม่ได้ลงแต่ว่าก็เข้าอยู่นะคะ เข้าไปที่สองสี่ไหมเมื่อวานนะคะคุณผู้ชม ค่ะแล้วก็ของวันนี้ค่ะคุณผู้ชม วิ่งไปทั่วเลย ของวันนี้มาดามให้มาค่ะ วิ่งเจ็ดกับเก้าค่ะ วิ่งเจ็ดและเก้าจับคู่ให้ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็ เจ็ดเจ็ดค่ะ แล้วก็เก้าก็เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแล้วก็เก้าเก้าค่ะ อ่าเด่นเอ <coughs> เน้นค่ะคุณผู้ชมเน้นเจ็ดสามแล้วก็เก้าสามเจ็ดห้าเก้าสี่ค่ะคุณผู้ชมเน้นสี่คู่ค่ะแล้วก็จับคู่ให้สามตัวสี่หางมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อที่ของหมอตีปากน้ำค่ะคุณผู้ชม หมอตีปากน้ำให้มาวันนี้ค่ะ เด่นวิ่งรูดสามและสี่ค่ะ วิ่งรูดสามและสี่ แล้วก็จับคู่ให้สองตัวบนล่างสี่นอยค่ะเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี เช่นกันค่ะมีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหกแล้วก็สามเก้า สี่ก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด สี่เก้าค่ะ <coughs> สี่เก้ากับ อ่าสี่เก้าไปตรงกันกับสามเก้าตรงกับของมาดามคำนวณค่ะคุณผู้ชม จะมาไหมนะคะมีตรงกันแล้วนะคะของวันนี้ค่ะแล้วก็ตัววินค่ะ สามศูนย์สองสี่หกเก้า สามศูนย์สองสี่หกเก้าเป็นตัววินค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ ขอบคุณนะคะหมอตีที่ให้แนวทางวางทางช่องจินตนา Channel เข้าทุกวันค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานค่ะของหมอตีปากน้ำให้มาเด่นรูดห้ากับเก้า ห้าเข้าหลักร้อยของ อ่า อ่าเฉพาะกิจค่ะคุณผู้ชม ส่วนเก้าไปเข้าที่เก้าหกแล้วก็เก้าศูนย์ค่ะนะจับคู่ให้ อ่า เก้าศูนย์ก็แล้วก็เก้าหกค่ะคุณผู้ชม ค่ะส่วนตัววินเข้าที่สามสองค่ะสองสามค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมวันนี้ตามต่อของหมอตีนะคะขอให้ปังกันทุกท่านเลยค่ะ จิตนาเมื่อยเมื่อยค่ะคุณผู้ชมหลังรัฐบาลออกมันคือเมื่อย อัน ปากกาก็รู้สึกว่า <laughs> สีอ่อนนะคะคุณผู้ชม มันอ่อนแรงคือคนแล้วค่ะเอาต่อไปค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ อาจารย์ต้อยรวมโชคให้มาเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อย หลุดนะคะ ของอาจารย์ต้อยหลุดเมื่อวานค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมปกติของอาจารย์ต้อยเขาดีดีนะคะ คุณผู้ชม เข้าลูดยาวมาเลยค่ะ คุณผู้ชม เข้ายาวระยะยาวมากจนมาถึงวันที่สิบค่ะจากเดือนเมษามาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาไม่ได้สังเกตเลยค่ะรู้แต่ว่าเอ้าเข้าเข้าเข้ากับมวนมากซื่อๆค่ะ คุณผู้ชม พอเข้าจังๆจินตนาตามบ้างหลุดซ้ำค่ะ คุณผู้ชม แล้วอาจารย์ต้อยก็หลุดเมื่อวานก็หลุดค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เริ่มใหม่ก็คือ เดี๋ยวจะเข้าเหมือนเดิม วันนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชมเนาะมันต้องเข้าละนะแม่นบ่ค่ะ ตามมาขนาดนี้เนาะค่ะ ของอาจารย์ต้อยฝีมือบ่ได้ขี้ลายเนาะค่ะเนาะค่ะ วันนี้ให้เด่นเก้ากับศูนย์ค่ะสามน้อยค่ะ คุณผู้ชม น้อยพิเศษปกติและ วี ไอ พี แต่ว่าพิเศษแค่ให้ชิมชิมก่อนค่ะ คุณผู้ชม แค่ชิม ชิมเสร็จแล้วไปเข้าที่น้อยเอ่อปกติและ วี ไอ พี ต่อค่ะ คุณผู้ชมเท่ากับสองน้อยนะคะ น้อยที่สามเบาๆค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ถ้าได้แล้วหยุด ถ้ามันหลุดค่อยไปต่อสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ มื้อนี้จับคู่ให้ค่ะเก้ากับศูนย์แล้วก็จับคู่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ สามแปดแปดสาม เก้าสี่สี่เก้าตรงกันอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม สี่เก้าเก้าสี่ตรงกันอีกแล้วค่ะ ท่านที่สามเนาะค่ะเนาะแล้วก็จับคู่ไอ้ตัววินค่ะ ตัววินให้วินจับคู่กันอยู่ในนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้วินกันเองเด้อค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางของอาจารย์ต้อยตัววินไม่หลุดค่ะ แล้วก็วินแปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกค่ะแปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะคะ ค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะไปต่อค่ะมื้อนี้ขอให้ปังขอให้หมานกันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมจากแนวทางฮานอยมื้อนี้ค่ะ ดูแค่เป็นแนวทางนะคะค่ะ ของสุดท้ายค่ะของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์วันนี้ให้มาค่ะเอ่อเด่นวิ่งรูดเจ็ดกับห้าค่ะ คุณผู้ชมเจ็ดกับห้าจับคู่ให้มีหกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่ห้าแล้วก็ห้าหกเป็นตัวเน้นค่ะหกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่ห้าแล้วก็ห้าหกเป็นตัวเน้นค่ะ ของเพิ่นกับเขาดีอยู่ค่ะ คุณผู้ชมแต่ว่าตัวเด่นตัวหลุดเพิ่นบ่หลุดจักเทื่อค่ะ ของของอาจารย์ยอดนะคะเนาะก็โอเคอยู่ค่ะ คุณผู้ชมดีเหมือนกันค่ะ แต่ดูตัวเลขมันจะเป็นกระโดดกระโดดหน่อยนึงค่ะ จะบ่ลั่นกันคือของคนอื่นนะคะเนาะอ่าของอาจารย์ยอดเนี่ยก็เป็นตัวเลขกระโดดไปใส่อ่ากระโดดไปหากันนะคะ คุณผู้ชมแต่ก็เข้าค่ะอ่าแล้วก็ตัวกันค่ะคุณผู้ชมสี่เก้าห้าศูนย์แล้วก็กันเบิ้ลด้วยค่ะห้าห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ จินตนาเขียนเบียดกันจักหน่อยเด้อค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้รู้สึกว่าเบียดกันนะคะเพราะว่าอันมันลืมข้าวค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นเมื่อยๆมันลืมข้าวไหมคะ <coughs> ค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะ มีทั้งหมดหกหางค่ะ คุณผู้ชมเน้นสี่หาง แล้วก็กันสองหางค่ะ ตัวเน้นมีสองหกศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า แล้วก็สองห้าหกค่ะ เป็นตัวเน้นค่ะ คุณผู้ชม สองหกศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า สองห้าหก เป็นตัวเน้น กันที่หกสี่เก้า แล้วก็เจ็ดห้าศูนย์ค่ะ เป็นตัวกัน ขอให้ทุกคนจงหมานๆปังๆลำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมไปกับฮานอยวันนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นเข่าตัวเด่นกับตัวรูดค่ะ คุณผู้ชมจับคู่ให้ไม่เข้าเมื่อวานค่ะ อ่า แล้วก็ จับคู่ให้เข้าไหมเมื่อวาน ยังดูไม่หมดครบทุกนอยเลยค่ะ ค่าตึงอยู่กับไอ้รัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมมันมึนตึงเลยค่ะ เมื่อยนำเลยนะคะ มื้อนี้ขอให้ปังขอให้หมานค่ะ คุณผู้ชมหมานๆทุกๆน้อยเลยนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมเนาะ สมกับที่เราตั้งใจรอคอยค่ะ รัฐบาลไทยหลุดไปหาซื้อยาก เมื่อยนำค่ะ คุณผู้ชม อยากจมแล้วล่ะ แล้วก็เมื่อยนำอีหลีค่ะ เมื่อยนำที่มันไม่สมหวังนะคะเนาะ ดวงบ่ดีค่ะ คุณผู้ชม เอาซื้อบ่ได้ถือว่าดวงบ่ดี แต่ทุกคนวันนี้จะดวงดีค่ะ คุณผู้ชม จะดวงดีทุกท่านเลยค่ะ ไปกับฮานอยนี่แหละค่ะ เอาขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมันๆปังๆ ทุกๆคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ